รักสรรพสัตว์ด้วยเมตตาจิต ตัดตอนจากการบรรยายในพิธีฝากตัวเป็นศิษย์ณนครซินเป สาธารณรัฐจีน หลายคนอยากจะรวยกันใช่ไหม
我们很多人想发财吧，
มีใครอยากร่ำรวยบ้างยกมือให้ดูหน่อย
你们想发财的请举手。你看，
คุณดู
很多人就是我不发财了啊，不，这就
มีหลายคนที่ฉันไม่อยากจะรวยแล้ว ระดับจิตใจมันต่างกัน
境界就不同。
คนที่ยกมือเนี่ยช่างยึดติดทางโลกมากเลย
你看你们举手的人多么多么多么现实啊！哈，
ใครอยากรวยยกมือขึ้นอีกครั้งนะ
想发财的举手，再来一次哈。好，
เอาละเอาใหม่แล้วกัน
再来一次哈。那想吉祥如意的举手，
ใครอยากมงคลโชคสมปรารถนายกมือขึ้น
我也举了，
อาจารย์ยกบ้าง
尽量顺一点，
พยายามตามน้ำหน่อย
尽量顺点，
ตามน้ำไปโลกสงบสุขโลกสงบสุขอาจารย์ก็สุขใจ
世界太平，世界太平，我就幸福。
ถ้าอยากมงคลโชคสมปรารถนา
好，我们想吉祥如意，事事顺心，
ราบรื่นทุกประการสำเร็จดั่งใจหมาย
能满足你的愿望啊。
แล้วก็
还有呢，
อยากมีเงินมีทองใช้อันนี้ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร
顺便发点财啊，这个不是什么罪过。那
หากมีความต้องการแบบนี้
这些有这个愿望，就一定要慈悲。
จะต้องรู้จักเมตตา ความมั่งคั่งร่ำรวยนั้น
好多的财富，
ได้รับมาก็เพราะความเมตตา
就是因为慈悲而获得。
หากใครที่มีหัวด้านการค้าขายหรือคนที่ในอนาคตอาจจะทำธุรกิจโปรดจำคำนี้ให้ดี
如果有经营意识的人，你将来可能你是一个经商的人，请记住这句很多财富是因为
ความมั่งคั่งร่ำรวยได้มาเพราะความเมตตา
慈悲，这是叫做经营的方法和手段上
นี่เรียกว่าเป็นผลลัพธ์ที่แสดงออกมาจากวิธีการบริหาร
当中也能体现出来，
หรือกลยุทธ์ แค่เราเปลี่ยนมุมมองการคิด
这是可以思考的。比如说，
สมมุติเราไม่ต้องการทำกำไรสูงขนาดนั้นเอากำไรน้อยเน้นขายได้เยอะลูกค้าก็จะมากขึ้นเอง
我不要赚那么高的利润，薄利多销，人家就会
ใช่ไหม แล้วก็เวลาร่วมธุรกิจก็เหลือกำไรให้เขาเยอะหน่อย
还有合作的时候给别人多留一点利润，这都是可以我们大脑可以思维，
สิ่งเหล่านี้เราสามารถใช้สมองคิดไตร่ตรองได้แต่สิ่งที่ได้นอกเหนือจากนี้คือเพราะความเมตตาจะลดการทำร้ายลง
但是超越这个思维的是，因为慈悲就减少了伤害，
เมื่อลดการทำร้ายก็จะมีสัตว์มาให้เงินคุณ
减少了伤害就有动物给你送，你从来没想过，
คุณไม่เคยคิดมาก่อนใช่ไหม หลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำไป
很多人我说
อาจารย์ถึงห้ามกินเต่าห้ามฆ่าเต่า
不吃龟，不杀龟，啊，这是其中一个概念。
นี่ก็คือหนึ่งในแนวคิดนี้
所以好多种动物，你不伤害它，
สัตว์หลายชนิดหากเราไม่ทำร้ายมัน แต่ทำดีกับมัน
而去对它好，你觉得？
คุณคิดว่า
我现在一说龟啊，你想想龟那个样子和个大钱是有点像啊，
ตอนนี้พูดถึงเต่า งั้นคุณก็ลองนึกถึงภาพเต่าดู มันค่อนข้างคล้ายกับเหรียญกระสาบใช่ไหมค่อนข้างคล้ายกับเหรียญจีนโบราณอันใหญ่ๆใช่ไหมตอนนี้ใช้ธนบัตรกันแล้ว
大铜钱是有点像。那现在都用钞票了，那你那你不吃什么？
แล้วคุณไม่กินอะไร
不吃板凳
ไม่กินเก้าอี้ใช่ไหม
啊，不吃带鱼，
ไม่กินปลาดาบเงิน ไม่ใช่อะไรแบบนี้
不是这样，
แต่เป็นสิ่งที่คุณอาจไม่ได้สังเกต
是可能你并不注意的。如果能支持你发财的，可能是一只鸟，
สิ่งที่เสริมให้คุณรวยได้อาจจะเป็นนกตัวหนึ่ง
一群蚂蚁，
หรือมดรังหนึ่ง
啊，这个时候你要吃的这个东西，你就怜悯之心的时候，
ในตอนที่คุณคิดจะกินของพวกนี้แล้วเกิดใจที่กรุณาขึ้นมาคุณทำให้ทั้งสายพันธุ์ของสัตว์ตัวนั้นซาบซึ้งใจ
你感动的是它整个这个动物的一个气节。那些动物说，
สัตว์เหล่านั้นบอก
这个人和动物需求不同啊，人需要钞票，那
ความต้องการของคนต่างจากสัตว์นี่ ในเมื่อคนต้องการเงิน งั้นก็ให้เงินแก่เขาแล้วกัน
给他钞票就好了。
การที่คุณรักสัตว์สักหนึ่งชนิดก็อาจจะเสริมส่งให้คุณร่ำรวยได้
你可能爱护一种动物，你就可以促使你发财；
รักสัตว์ชนิดหนึ่งก็คุ้มครองให้คุณเป็นสิริมงคล
你爱护的一种动物，就可以保佑你吉祥。就像狗一样，
ก็เหมือนกับสุนัขเวลาที่มันทำเพื่อช่วยเจ้าของสุนัขนั้นตายเสียเองแต่เจ้าของมีชีวิตรอดหลักการเดียวกัน
它为了救主人的时候，狗自己死在里头，主人活着，一个道理。
สัตว์หลายชนิดหากเราไม่กินมันในตอนที่มันกำลังจะถูกกินหรือกำลังจะถูกฆ่าแต่ไม่ฆ่ามัน
很多种我们没有，就是该吃我没有吃它，该杀我不杀它，它回报你的时候，这个作用
เวลาที่มันตอบแทนคุณผลลัพธ์ของมันจะมหาศาลมาก
巨大。所以想发财也好，想幸福也好，
ฉะนั้นอยากร่ำรวยก็ดีอยากเป็นสุขก็ดี
想吉祥如意也好，
อยากมีมงคลโชคสมปรารถนา ต้องรักโลกใบนี้
爱护这个世界，
ต้องรักสรรพสัตว์
爱护众生，乃至
กระทั่งมีใจรักสรรพสัตว์มากถึงระดับไหนกันล่ะ
爱护众生的一点达到什么程度呢？比如说我们用的一个一个工具，一个用具，
สมมุติพวกเราใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์สักอย่าง
我现在手里拿把扇子，或者这个
พัดที่อาจารย์ถือในมือตอนนี้หรือโต๊ะที่เราใช้กันเป็นประจำเก้าอี้ม้านั่ง
我们平时用的桌子、椅子、凳子、电脑，
คอมพิวเตอร์ อย่าเผลอไปโมโหใส่แล้วทำลายมันทิ้ง
就不要轻易的一发火就把它砸掉，啊，一生气就用脚踢它，
พอโกรธปุ๊บก็เอาเท้าไปเตะอย่าไปทำ
这不要，啊，
แม้เป็นเพียงหญ้าหนึ่งต้น
所以就是一棵草，
ต้นไม้หนึ่งต้น
一棵树，我们都要有个爱护的心，
เราก็ต้องมีใจรักทนุบำรุงและใจที่เคารพบางทีสิ่งที่เสริมให้คุณรวยอาจจะเป็นต้นไม้ต้นนั้นที่คุณเดินผ่านทุกวัน
恭敬的心。也许促使你发财的，就是你门前经常路过的那棵树。
เมื่อใดที่คุณใจร้ายกับมันขึ้นมา
你要用恶心对它的时候，
เมื่อนั้นคุณอาจบ้านแตกสาแหรกขาด
它会和你使你家破人亡。如果从多神论的角度来说，
หากมองจากมุมของพหุเทวนิยม
这个时候就跨越了我们的普通的知识。
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยู่นอกเหนือจากความรู้ของคนทั่วไปอย่างเรา
从多神论的角度来说，
ในมุมมองพหุเทวนิยมต้นไม้เก่าแก่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก
一棵老树是有神性的，你对它好，它护佑你；
คุณดีกับมันก็จะคุ้มครองคุณคุณทำไม่ดีมันก็ทำร้ายคุณ
对它不好，它伤害你。这个总听说过这种传说吧？
เคยได้ยินตำนานแบบนี้บ้างใช่ไหม
所以爱护众生这个慈悲心多么重要！
ดังนั้นรักสรรพสัตว์ด้วยเมตตาจิตสำคัญแค่ไหน
有些家里头
สมมุติภายในบ้านหลังเก่าๆมีงูอยู่
老屋子里有蛇，
โดยเฉพาะภายในบ้านที่อยู่ตามชนบท
尤其是在乡下头那个屋子里，对不对？
ใช่ไหม ในบ้านหลังเก่าๆของใครหลายคนมีงูอยู่
很多人家里老屋子的院子里有蛇，
พูดปุ๊บก็กลัวใช่ไหม
一提就怕，对不对？
แต่ปกติงูที่บ้านพวกคุณจะไม่ทำร้ายคนในบ้าน
可是通常你们家的蛇不伤害你们家人，这个大家可能不多想。
ทุกคนอาจไม่เคยสังเกตเรื่องนี้
就是家蛇护主，他住你那个地方，他和你住一个屋子，
คืองูเจ้าที่จะคุ้มครองเจ้าของบ้านที่มันอยู่ มันอยู่ร่วมชายคาเดียวกับคุณ ไม่ทำร้ายคุณหรอก
他不伤害你。通常都是这样。
โดยทั่วไปเป็นแบบนี้ คุณดีกับมันมันจะช่วยคุ้มครองคุณมีเรื่องราวแบบนี้มากมายเลย
你对他好，他会保护你。好多好多这样的故事，这样的真实的案例。
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแบบนี้เยอะเลยฉะนั้นโดยสรุปแล้วรักสรรพสัตว์
所以总的来说，爱护众生，
เราไม่รู้หรอกว่ารักสรรพสัตว์ชนิดไหนไปแล้วตัวไหนจะมาช่วยคุณ
你就不知道爱护了哪个众生之后，这个众生帮上你啊，
ขอให้พึงระลึกไว้
也千万记得这一点。
เรื่องศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธองค์พระโพธิสัตว์ก็มากมายเช่นกัน
要说到佛菩萨就更神了，这个太多了。我讲过无数次的，其中有一个故事，
อาจารย์พูดไปนับไม่ถ้วนแล้วแต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ต่างออกไปเป็นเรื่องเหลือเชื่อ
那个就不同哈，是神性的。中国大陆
จีนแผ่นดินใหญ่เมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ
二三十年前
ปีก่อน มีละครโทรทัศน์เรื่องหนึ่งชื่อไซอิ๋ว
有一个连电视连续剧叫《西游记》，就他在那个山上拍那些
พวกเขาไปถ่ายทำกันบนภูเขา ซุนหงอคงเป็นพญาวานอนนี่เวลาแสดงก็มักจะตีลังกา
孙悟空嘛，猴王神一样的这个那翻跟头，那天翻一个跟头
วันนั้นก็ตีลังกาอีกแต่ดันตกหน้าผาลงไป
掉到悬崖下面
ตอนตกไปทุกคนก็ตกใจกันใหญ่เลย
掉下去了，哦哟，把大家吓死了。
แต่ปรากฏว่าไม่เสียชีวิตเพราะไปเกี่ยวเข้ากับต้นไม้อยู่กลางทางพอดีสุดท้ายหลังจากหาคนไปช่วยเขาลงมาแล้วโรงพยาบาลตรวจพบเพียงแผลถลอกร่างกายไม่ได้รับบาดเจ็บใหญ่โต
但是结果是没摔死，是被半路被那个树给挂住了。最后找人把他打救上来之后，医院检查就一点皮外伤，身体没有什么受伤。
นี่เป็นเพียงเหตุผลภายนอกที่รอดมาได้
可是这只是表象的一件事情，是他的
แต่เพราะแม่หรือยายของเขาให้รูปปั้น
妈妈还是外婆
เจ้าแม่กวนอิมเซรามิกสีขาวแก่เขา
给他一尊白色陶瓷观音，
แล้วบอกว่าลูกต้องออกไปถ่ายทำข้างนอกบ่อยๆพวกเราก็ไม่สามารถตามลูกไปด้วยได้
说你出去外拍啊，经常可能在外面，那你我们也不能跟你去，
เจ้าแม่กวนอิมที่บูชามาทั้งชีวิตนี้จะคุ้มครองลูก
就我供了一辈子的这个观音像护佑着你，到哪里去，
ลูกไปที่ไหนก็ต้องจุดธูปไหว้ตอนเช้าซะ
你都早晨起来上
ถวายน้ำถวายผลไม้อย่าให้ขาด
净水一定要这样。所以他住的附近的那个旅馆，
เพราะงั้นเขาจึงนำรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิม
他把观音像请出来
ออกมาวางบูชาที่โรงแรมแถวนั้นเช้าจุดธูปเสร็จก็ออกไปซึ่งเป็นวันเดียวกับที่เกิดเรื่องขึ้น
放那里，早晨上完香就走，就是那天出的事情，跟了他好几年。
รูปปั้นนั้นอยู่กับเขามาหลายปีหลังจากที่เกิดเรื่องวันนั้นขึ้น
可是那天出完事之后，
พอตรวจว่าไม่เป็นอะไร
从医院检查没事，再回到旅馆的时候，
แล้วกลับไปที่โรงแรมอีกครั้ง
那尊像
รูปปั้นองค์นั้นได้ตกพื้นแตกละเอียด
掉在地上摔碎了。
พระโพธิสัตว์กวนอิมผู้มีเมตตาได้ตายแทนเขาไปหนึ่งครั้ง
大慈大悲的观世音菩萨那个像替他死。所以
ฉะนั้นเมตตาจิตหรือใจที่มีความรักแบบนี้
一个慈悲心、爱护的心，这个
จะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์ที่คาดไม่ถึง
会有这样不可思议的神奇
เช่น ได้รับการปกป้องคุ้มครองและการช่วยเหลือ
被护佑、被帮助的结果啊。所以慈悲心
ดังนั้นเมตตาจิต
会能够
จะทำให้ตัวคุณ
得到
ได้รับสิ่งที่ปรารถนาอย่างคาดไม่ถึง
不可思议希望得到的。慈悲心的人，
คนที่มีเมตตาจิต ทั้งมนุษย์และเทวดาจะช่วยเหลือคุณและจะคุ้มครองคุณ
其实叫人神都会护佑。
ใช้เมตตาจิตปฏิบัติต่อโลกใบนี้ รักสรรพสัตว์จะได้รับการคุ้มครองและการช่วยเหลือจากสรรพสัตว์กระทั่งสมหวังดังปรารถนา